ความขัดแย้งข้อพิพาทระหว่างจีนและอินเดียโดยเฉพาะบริเวณพรมแดนยืดเยื้อมานานหลายสิบปีนะคะและการทดสอบยิงจรวดพิสัยไกลของจีนก็อาจจะถูกมองว่าต้องการจะส่งสัญญาณไปถึงอินเดียด้วย ติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
สำนักข่าว ซี ซี ที วี รายงานว่ากองทัพจีนได้ทดสอบระบบยิงจรวดพิสัยไกลครั้งใหม่ที่มีความแม่นยำในการโจมตีสูงและมีระยะการยิงที่ไกลมากขึ้น พี ซี แอล หนึ่งเก้าหนึ่ง เป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุก โดยกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนได้ทดสอบการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตรในพื้นที่ทะเลทรายทางตะวันตกของจีน การทดสอบจรวดเกิดขึ้นท่ามกลางการเจรจาครั้งที่ สิบหก ระหว่างกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนและกองทัพอินเดีย เพื่อแก้ไขปัญหาการเผชิญหน้าบริเวณชายแดนที่ยืดเยื้อในภูมิภาคลาดัก หลังจากในปี สองพันยี่สิบ เกิดการปะทะครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ส่งผลให้ทหารอินเดียเสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบ นาย และทหารจีน สี่ นายถูกสังหาร นักวิเคราะห์ด้านการทหารระบุว่าการทดสอบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงแสนยานุภาพของกองทัพจีน และความพร้อมรบหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินบริเวณชายแดน ระบบปล่อยจรวดพิสัยไกลขั้นสูงนี้ได้เปิดตัวสู่สาธารณะครั้งแรกในขบวนพาเหรดวันชาติของจีนเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า รถหนึ่งคันสามารถบรรทุกจรวดขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร จำนวน แปด ลูก มีพิสัย สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หรือบรรทุกขีปนาวุธทางยุทธวิธี ไฟดราก้อน สี่แปดศูนย์ ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จำนวน สอง ลูก สามารถยิงได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร โจเฉินหมิง ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางการทหารในกรุงปักกิ่งกล่าวว่าระยะของระบบปล่อยจรวดที่สามารถขยายระยะได้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถโจมตีฐานทัพทหารอินเดียในพื้นที่พิพาทตามชายแดนได้จากการยิงในพื้นที่ควบคุมของจีน และถูกทดสอบขยายระยะการยิงมาแล้วหลายครั้ง ระบบยิงจรวด พี ซี แอล หนึ่งเก้าหนึ่ง ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในพื้นที่ ห้าพันสองร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเลในเทือกเขาหิมาลัยใกล้กับชายแดนอินเดีย โดยกองพลปืนใหญ่ในเขตทหารซินเจียงของ Western Theater Command เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว ตามรายงานของ พี แอล เอ Daily ซ่งจงผิง นักวิจารณ์ด้านการทหารระบุว่า จากศักยภาพของ พี ซี แอล หนึ่งเก้าหนึ่ง สามารถนำมาติดตั้งได้ทุกพื้นที่ในจีน ตั้งแต่ชายฝั่งถึงเทือกเขาหิมาลัย และรับมือกับความท้าทายต่างๆ เช่นข้อพิพาทชายแดนกับอินเดีย หรือแม้แต่เหตุการณ์ฉุกเฉินในไต้หวัน นับตั้งแต่เหตุปะทะในปี สองพันยี่สิบ จีนและอินเดียได้ยกระดับการวางอาวุธ โดยสื่ออินเดียรายงานเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว กองทัพอินเดียได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ส่งปืนครก เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไปยังแนวหน้า ขณะที่ฝั่งจีนตอบโต้ด้วยการใช้ระบบยิงจรวด พี ซี แอล หนึ่งเก้าหนึ่ง และปืนครกติดตั้งบนรถบรรทุก พี ซี แอล หนึ่งแปดหนึ่ง ปัญหาข้อพิพาทในพื้นที่ตามแนวชายแดนจีนและอินเดียยืดเยื้อมานานหลายสิบปี จากเส้นแบ่งเขตควบคุมตามความเป็นจริง หรือ แอล เอ ซี แบ่งเขตแดนสองประเทศอย่างไม่ชัดเจน การใช้แม่น้ำ ทะเลสาบ และภูเขาที่มีหิมะปกคลุมยอดเขา ทำให้เส้นพรมแดนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งต่างฝ่ายต่างอ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ที่ทับซ้อนกัน การเสริมกำลังอาวุธทางการทหาร ท่ามกลางการเจรจาที่ยังไม่มีข้อยุติ กลายเป็นความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจเอเชีย อาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาค หากยังไม่มีทางออกร่วมกัน ธรณินทร์เทพวงศ์ ไทยPBS รายงาน